สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันเนาะค่ะ กับช่องสาวหนองคาย Channel เนาะค่ะ หลังจากที่ห่างหายไปโดนเนาะค่ะ บ่ได้ทำคลิปลงเนาะค่ะ เพราะว่าทั้งฝนตกทั้งยุ่งกับลูกแน่เนาะค่ะ ค่ะ กะตอนนี้เนาะค่ะ ค่ะ มาเบิ่งเนาะค่ะ แนวทางของงวดวันที่ 1 พฤษภาคม พ.ศ. 2565 ค่ะ กะแอดได้สรุปแนวทางเนาะค่ะ ของสาวหนองคายเนาะค่ะ ไว้ให้แล้วเนาะค่ะ ค่ะ สาวหนองคายเนาะค่ะ หรือว่าของแอดเนาะค่ะ อาจจะหลายตัวแนวรวมทั้งเลขฝันอีหยังประมาณนี้เนาะค่ะ แล้วก็แอดเอาลงก่อนที่ว่าแอดจะฝันเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งแนวทางกันก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดสิเล่าความฝันให้ฟังเนาะค่ะ ว่าแอดฝันว่าจั่งใดแหน่เนาะค่ะ ค่ะ วิ่งบนเนาะค่ะ 7 กับ 8 เนาะค่ะ วิ่งบน 7 กับ 8 จับคู่ 2 ตัวบนเนาะค่ะ 17 37 38 85 81 กัน 16 86 68 แล้วก็ 04 เนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็ 3 ตัวบน 018 241 185 716 385 047 285 เนาะค่ะ เลขบนเนาะค่ะ 2 ตัวบนแอดเน้นไปที่ 17 เนาะค่ะ 85 81 1 16 เนาะค่ะ 16 ก็กันไว้ 19 แน่เนาะค่ะ เดี๋ยวสิเขียนไว้ให้เนาะค่ะ 16 19 เนาะค่ะ เดี๋ยวสิเขียนไว้ให้กันไว้เนาะค่ะ ค่ะ กะกันไว้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ และ 3 ตัวบนเนาะค่ะ เน้นไปที่ 185 716 385 285 เนาะค่ะ ค่ะ วิ่งล่าง 2 กับ 5 นะคะ วิ่งล่าง 2 กับ 5 เนาะค่ะก็สิมี 59 29 25 เนาะค่ะ 09 เนาะค่ะ เลขล่างเนาะค่ะ 2 ตัวล่างกัน 19 58 27 เนาะค่ะ เป็นหยังแอดคือเขียน 58 ไว้นำเนาะค่ะ เพราะว่าแอดย้านมาบนแล้วก็มาล่างเนาะค่ะ เพราะว่ามันชนบนชนล่างเนาะค่ะ ก็เลยเขียนไว้ให้นำ แล้วก็แอดก็เขียนว่าบนล่างมาได้เนาะค่ะ คือมันชนกันเนาะค่ะ แอดย้านมันมานำกันเนาะค่ะ แล้วก็เลขที่แอดฝันแอดก็เลยติ๊กไว้ให้ขีดเส้นใต้ไว้ให้เนาะค่ะ เลขที่แอดฝันค่ะ ค่ะ มันอาจมาได้บนล่างซื้อล่างกันบนไว้นำก็ได้เนาะ เนาะค่ะ ซื้อทั้งบนซื้อทั้งล่างเนาะค่ะ ค่ะ 16กับกัน 19 68กับกัน 89 เนาะค่ะ หรือว่ามักตัวใดก็จัดเอาตัวนั้นเนาะค่ะ และเลขล่างเนาะค่ะ แอดเน้นให้ที่ 59 29 25 19 58 27 เนาะค่ะ บัดนี้เนาะค่ะ บนล่างมาได้เนาะค่ะ 01 02 05 06 07 08 09เนาะค่ะ ตามจริงเนาะค่ะ เลขเก้า09บ่มีเนาะค่ะ แต่ว่าแอดก็กันไว้ให้แค่09เนาะค่ะ ย้านมันมาบนนำเนาะค่ะ แต่ว่า9ดับบนเนาะค่ะ 9ดับบน 7ดับล่าง แต่ว่าก็ย้านมันมาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะก็กันไว้เนาะค่ะ ค่ะ ต่อไป8 9 8เอ้ย8 8 9 8 6 1 2 1 5 1 8 9 1 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9 5 8 5 9 0 4 4 6 4 7 4 8 9 4 8 7เนาะค่ะ แล้วก็แอดก็เน้นไว้ให้ตามความฝันเนาะค่ะก็สิมี15 18 91 24 25 26 27 29 58เนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็ชุดที่แอดเอาลง TikTok ก็สิมี851 571 852 19 59 58 861 671 29 09เนาะค่ะก็เดี๋ยวมาเบิ่งแนวทางกันก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าดีบ่ดีเนาะค่ะ มื้อสุดท้ายเนาะค่ะ มื้อสุดท้ายก็อาจสิเอาไว้ให้เนาะค่ะ เหลือบ่กี่หางเนาะค่ะ ถ้าเบิ่งเนาะค่ะว่ามื้อสุดท้ายค่ะ ถ้าเบิ่งมื้อสุดท้ายเนาะค่ะ ว่าจะฝันตัวใดเนาะค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอเบิ่งเลยเนาะค่ะเนี่ยค่ะ
ที่ขอสอนมันคือ ข้อความของแม่มันก็เป็น
นี่ค่ะ บนล่างมาได้เนาะค่ะ ชุดนี้ชุดที่เอาลง TikTok เนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งชุดตรงชุดโต๊ดเนาะค่ะ ที่ว่าเทียบชนนะคะนี่เนาะค่ะ เป็นชุดที่เทียบชนว่าไอ้เพิ่นให้สองตัวนี้มาแล้วก็ x เนาะค่ะ ว่า58ไอ้ซ้ำตัวโต๊ดเนาะค่ะนี่ค่ะซ้ำชุดโต๊ดค่ะ ว่า58มาในชุดใดแน่นี่เนาะค่ะก็อยู่ในชุดนี้เนาะค่ะ ชุด58ค่ะ แคปหน้าจอไปเบิ่งเลยนะคะ ให้เบิ่งเบิดเลยเนาะค่ะ ค่ะ ให้เบิ่งหมดเลย อันนี้จะเป็นชุดโต๊ดของแอดเนาะค่ะ จะเป็นชุดโต๊ดค่ะ อันนี้จะเป็นชุดตรงนะคะ ที่แอดไปเปรียบเทียบในชุดของเขาเนาะค่ะ ชนกันที่9หางเนาะค่ะ ค่ะ ชนกันที่9หาง หรือว่านี่เนาะค่ะ ชุดทั้งหมดเนาะค่ะเนี่ยค่ะ จะเป็นชุดทั้งหมดเลยเด้อค่ะ ชุดนี้จะเป็นชุดทั้งเบิดเลย
ไม่ได้ข้าว
ค่ะ เป็นชุดทั้งเบิดเลยเนาะค่ะ แคปหน้าจอไปเบิ่งได้เลยเนาะค่ะ
ต่อไปก็
นี่ค่ะ ชุดเทียบเชิญมันจะมีทั้งหมด9หางเนาะค่ะ มักตัวใดก็เลือกเอาเนาะค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ เป็นชุดที่ว่าแอดลองเอามาเปรียบเทียบกันกับในชุดของแอดเนาะค่ะ ว่าของเพิ่นเนาะค่ะ มีตัวใดแน่เนาะค่ะ แล้วก็ของแอดมีตัวใดแน่เนาะค่ะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวจะอะไร
อันนี้เป็นเลขความฝันเนาะค่ะ หรือว่าจะเป็นเลขล่างมาครบเข้า3งวดซ้อนเนาะค่ะ งวดวันที่1พฤศจิกายน65ชุดเต็มเนาะค่ะ ก็จะมี 01 02 05 08 09 เนาะค่ะ 12 15 18 19 25 28 29 58 59 เนาะค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอเบิ่งเลยเนาะค่ะ แอดเห็นอยู่หัวลูกสาวคนเล็กเนาะค่ะ 6 ตัวเดียวอาจจะมา 61 หรือ 60 เนาะค่ะ ค่ะ หรือว่าอาจจะเป็น 56 เนาะค่ะ หรือว่าอาจจะเป็น 66 เนาะค่ะ หัว5หัว6เนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็ลูกสาวเขียนให้เนาะค่ะ ก็สิเป็น 71 หรือ 17 นี่แหละค่ะ แล้วก็268บ่ค่ะ หรือ278นี่แหละค่ะ แอดก็จำบ่ได้เนาะค่ะ นี้2ตัวล่างชน2สูตรก็สิมีชนอยู่ 98 89 80 09 29 09 เนาะค่ะ ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเก็บไปพิจารณาตัดให้แล้วกลับให้แล้วเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ เลขความฝันฝันแรกเนาะค่ะ ฝันแรกฝันต่องวดเนาะค่ะ ฝันว่าแอดไปซื้อของกับตาเนาะค่ะ แอดไปซื้อของกับตาตอนแรกตาไปก่อนแล้วแอดไปที่หลังเนาะค่ะ ค่ะ แล้วบัดทีนี้เนาะค่ะ ไปซื้อของกลับมาเนาะค่ะ ของเต็มตะกร้าเนาะค่ะ แอดก็ไปบ่ทันได้กลับเนาะค่ะ พี่สาวแล้วก็ลูกก็พากันตามไปเนาะค่ะ ไปร้านค้าไปขนของกลับมา ตอนแรกแอดก็ขี่รถถีบไปเนาะค่ะ บัดทีนี้ขี่รถถีบไปขี่รถถีบมาเป็นรถมอเตอร์ไซค์ ขี่ไปขี่มาก็อาจจะเป็นรถถีบอีกหั้นล่ะค่ะ บัดนี้พอไปฮอดห้วยฮอดหนองเนาะค่ะ กลางห้วยกลางหนองที่ว่าจะถึงบ้านเนาะค่ะ จะถึงบ้านแอด ก็ฝันว่ารถเก๋งเนาะค่ะ รถเก๋งน้ำมันหมดเนาะค่ะ รถเก๋งน้ำมันหมด แล้วก็ไปจอดอยู่ตรงห้วยเนาะค่ะ จอดอยู่ห้วย จอดอยู่ไอ้ตรงอันนั้นเนาะค่ะ ไอ้ทางสิไปบ้านแอดเนาะค่ะ แอดก็เห็นลุงนั่งอยู่ในรถเนาะค่ะ แล้วก็ป้ายทะเบียนเนาะค่ะ 25 เอ้ย 2457 เนาะค่ะ 2457 เนาะค่ะ ก็ตัดเลนแหน่ก็สิเป็น 24 25 27 ก็มาได้บนล่างเนาะค่ะ ฝันที่สองเนาะค่ะ แอดฝันว่าแอดเนาะค่ะ แอดแล้วก็มีลูกสาวแล้วก็มีแฟนเก่าเนาะค่ะ แอดถือมีดเนาะค่ะ แอดถือมีดจะไปฟันแฟนเก่าของแอดเนาะค่ะ จะไปฟันแฟนเนาะค่ะ แฟนเก่า บัดนี้แฟนมันหนีลงน้ำเนาะค่ะ แอดเอามีดปักลงไปเนาะค่ะ แต่บ่รู้ว่าปักถึกทรายหรือว่าปักถึกเท้าถึกตีนเขาเนาะค่ะ บัดนี้เขาว่า เฮ้ย เลือดออก เลือดออก เลือดออกค่ะ บัดทีนี้แอดก็เลยคิดตีเป็นว่า ผู้หญิงกับเป็นผู้หญิงนี่เป็นได้ทั้งสี่เนาะค่ะ เป็นได้สี่ สี่กับเจ็ดเนาะค่ะ ค่ะ คันสี่บ่มาก็สิเป็นเจ็ด คันเจ็ดบ่มาก็สิเป็นสี่เนาะค่ะ ค่ะ แอดก็ตีให้เลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ 815 เนาะค่ะ ผู้ชายเนาะค่ะ อันนี้ก็แปดนี่ก็เลือดเนาะค่ะ ห้านี่ก็เท้า หนึ่งนี่ก็มีดกับน้ำเนาะค่ะ แล้วก็ผู้ชายก็เป็นหก อันนี้ก็เป็นแปด เป็นมีดเนาะค่ะ หรือเป็นน้ำเนาะค่ะ ค่ะ 815 681 671 571 758 อันนี้ก็คือกลับไว้แล้วเนาะค่ะ หนึ่งกับเจ็ด เจ็ดกับหนึ่งก็เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะ แอดก็เลยกลับไว้ให้แล้วเนาะค่ะ แอดก็เลยกลับไว้ให้แล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็ 875 987 917 517 158 เนาะค่ะ ค่ะ ตัวนี้เนาะค่ะก็สิเป็นหลายหางแหน่เนาะค่ะ 168 768 198 เนาะค่ะ แล้วก็ 16 เนาะค่ะ แล้วก็มาตีเป็น 191 67 ก็มาตีเป็น 97 57 ก็มาตีเป็น 51 เนาะค่ะ 58 เนาะค่ะ เลือดเนาะค่ะ เลือดอยู่เท้าเนาะค่ะ ก็ตีเป็น 58 18 ก็เลือดกับมีดเนาะค่ะ หรือว่าในน้ำค่ะ 78 ก็หนึ่งกับเจ็ดเนาะค่ะ ก็เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะ แล้วค่ะ 718 178 เนาะค่ะ ก็ซ้ำเป็นตัวเดียวกันแล้วค่ะ ฝันที่สามเนาะค่ะ ฝันว่า เป็นผู้เฒ่าเนาะค่ะ ผู้เฒ่าผิวคล้ำหรือผิวดำเนาะค่ะ มาหาแล้วบอกว่ากดเข้าไปใน YouTube ไปตั้งค่าอิหยังนี่ล่ะค่ะ แล้วก็สิเห็นตุ๊กตาสองตัวค่ะ เขาว่าจั่งซี้เนาะค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้แอดก็เลยตีเป็น 91 92 เพราะว่าตุ๊กตาสองเนาะค่ะ แล้วก็คันว่าเพิ่นตายแล้วก็สิเป็น 90 เนาะค่ะ ค่ะ 02 กับตุ๊กตาสองตัวเนาะค่ะ 02 27 กับผู้หญิงสองคนเนาะค่ะ 61 ก็ติ เอ่อ ก็กลับหัวไว้ให้เนาะค่ะ 61 นี่ค่ะ 61 ก็กลับหัวไว้ให้ 62 ก็คือแบบ 92 นี่ค่ะ 09 ก็คือ 06 เนาะค่ะ แล้วก็ผู้หญิงเนาะค่ะ ผู้หญิงก็ 40 เนาะค่ะ 40 แล้วก็ 70 เนาะค่ะ ที่ตายค่ะ ค่ะ นี่ก็คือความฝันเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นเลขขันน้ำมนต์ของปู่ 578 เนาะค่ะ ที่ว่าชนกับของแอดเนาะค่ะ แอดเอามาเทียบชนกันเนาะค่ะ ค่ะ เอามาเทียบชนกันเนาะค่ะ ก็สิมีตามติ๊กไว้เนาะค่ะ ที่ว่าชนกันเนาะค่ะ
เราไม่ใช้มัน
ชุดนี้เป็นเลขชุดหมู่ฝากมาค่ะ
ต่อไป
อันนี้ก็เป็นเลขสองตัวล่างเต็มสุสองตัวล่างมาครบเนาะค่ะ อันนี้ค่ะ 89 80 82 84 86 87 90 92 94 96 97 02 04 06 07 24 26 27 46 เนาะค่ะ
เข้าไปอยู่ไหน
47 67 เนาะค่ะ ค่ะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นำแน่เนาะค่ะ สิได้บ่พลาดแนวทางคลิปเสียงที่แอดนำมาเสนอเนาะค่ะ ค่ะก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเลยเนาะค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ ค่ะจั่งใดก็ขอฝากแนวทางไว้นำแน่เนาะค่ะ เดี๋ยวชุดโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดสิเอามาให้เนาะค่ะ ชุดโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะเอามาให้เบิ่งเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ